ดีค่ะ วันนี้น้องใบเฟิร์น <laughs> โอ้ยเสียงหวานรอเลย เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ น้องใบเฟิร์นเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็จะมาป้อนออเดอร์นะคะ จากป้ากรนะคะ แล้วก็ แม่เงินนะคะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณออเดอร์จากป้ากรแล้วก็แม่เงินนะคะ ที่ท่านได้เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องใบเฟิร์นนะคะ แล้วก็ของป้านาด้วยนะคะ นี่รวมกันเลยนะคะสอง สองตะกร้านะคะ แม่ขวัญก็มาจัดป้อนให้แล้วนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการนะคะ ทำงานธุรกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ น้องใบเฟิร์นกินอร่อยเลย แต่งตัวสวยเลิกงานเดินมาแต่ไกลเลย เขาเรียกให้เข้าหลักไม่เข้าเลยนะคะ มุ่งเข้าบ้านเลยนะคะ มาหาผลไม้ก่อนเลย หิวมาก มาจอบลอยดูตะกร้านี้ตะกร้านี้ไม่มีผลไม้ อร่อยไหมอ้วน แต่งตัวสวยทุกวันเลยนะ เดี๋ยวนี้ ฝากเอ็นดูช่องพังประกายแก้วนะคะ ในไลฟ์ต่อไปด้วยนะคะ ไลฟ์นี้ก็แม่ขวัญก็ยังเหลือออเดอร์อยู่นะคะ ยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาป้อนออเดอร์ของแม่ๆที่ออเดอร์ไว้ให้น้องช่วงกลางวันนะคะ ตอนที่น้องออกไปทำงานนะคะ ตอนนี้น้องกลับมาแล้วแม่ขวัญก็จัดเสิร์ฟให้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องให้กินของหวานอร่อยๆก็จะได้มีแรงสู้นะคะ มีแรงทำงานเลิกงานกลับมาหนูก็ตั้งหน้าตั้งตานะคะ รีบกลับมาหาผลไม้เลยนะคะ แม่ขวัญก็จะเปิดไลฟ์ตั้งแต่ ก่อนออกไปทำงานนะคะเผื่อจะได้ออเดอร์ให้น้องกินตอนเช้าๆนะคะ เติมพลังก่อนทำงานและหลังเลิกงานก็แม่ๆมาออเดอร์ให้น้องนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับไลฟ์คลิปนี้นะคะ แม่ขวัญก็ขอขอบพระคุณ แม่เงินนะคะป้ากรแล้วก็ป้านานะคะ ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านเลยที่เอ็นดูน้องใบเฟิร์นนะคะ สำหรับไลฟ์นี้เอ้ยคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ